ตัดใบ ใส่ดิน เตรียมดินใส่ภาชนะที่เราจะมาชำ จะเป็นถุงก็ได้เป็นขวดก็ได้ เป็นกระป๋องกาแฟก็ได้เจาะรูให้น้ำระบายซะ อันนี้มันมีรูระบายเรียบร้อยแล้วก็ รดน้ำให้ชุ่มฉ่ำ นะ รดน้ำครั้งเดียวพอนะครับท่านผู้ชม นะ งานนี้ไม่ต้องรดน้ำมากรดครั้งเดียวพอ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตั้มเกษตรพอเพียงเกษตรมือใหม่ครับท่านผู้ชม วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนจะตก เพราะว่าพายุเข้าเนาะ หลายที่ฝนตก เมื่อคืนก็ดูข่าวที่กรุงเทพก็ตกหนักเหมือนกัน แต่วันนี้ไม่ได้พามาดูเรื่องฝนนะท่านผู้ชมผมจะมาตัด ยอดพริก เป็นพริกชี้ฟ้า นะจะตัดยอดพริกเอาไปชำ ก็กำลังหายอดที่มัน แก่ๆแล้วก็ ยังไม่ออกดอกดีนัก นะครับเดี๋ยวก็จะเอาไปชำ การตัดยอดพริกเอาไปชำแบบนี้มันก็ เดี๋ยวมันก็จะแตกยอดใหม่มาครับท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวมันก็จะแตกยอดใหม่มา แตกแขนงใหม่ออกมาอีกนะครับเราก็ มาหาเอานะครับ ไม่ว่าจะเป็นยอดพริกยอดมะเขือ มะเขือพวงอะไรเนี่ย สามารถเอาไปชำได้หมดนะท่านผู้ชมครับ นะไปชำได้หมด ก็จะเอาสักสิบยอด เพื่อไว้ขยายพันธุ์ นะครับ ได้เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูวิธีการทำเลยครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูวิธีการชำยอดพริก เพื่อที่จะเอาขยายพันธุ์ไว้ปลูกไว้กินในบ้านไปชมกันเลยครับ ได้ยอดพริกมาเรียบร้อยแล้วก็ท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาตัดแต่ง การตัดแต่งใบก็จะตัดครึ่งใบบ้าง ตัดออกบ้างนะครับเพราะว่า เพื่อ เพื่อเป็นการลดการคลายน้ำของ ยอดพริกเนาะ การขยายพันธุ์ โดยลักษณะแบบนี้ท่านผู้ชมแบบ การเอามา ชำแบบเนี้ย อันที่หนึ่งก็ลดเวลาในเรื่องการเพาะชำเมล็ด ที่จะต้องใช้เวลาเป็นเดือนกว่าจะมาชำจะมาอะไรอีก อันที่สองก็ เมื่อเราชำอย่างนี้ใช้เวลาแค่เดือนเดียว นะปลูกไว้หลังจากชำไปหนึ่งเดือน นะครับเอาไปปลูก ประมาณอีกสัก สามอาทิตย์นะครับถ้าดินเราดีอะไรเราดีดูแลดีก็ จะออกดอกติดผลละนะครับ อันนี้ข้อดีของมันอันที่สามก็ง่ายนะครับสะดวกง่ายในการชำใครก็ทำใครก็ทำได้ท่านผู้ชม เมื่อได้ตัดแต่งใบเรียบร้อยนะครับผมก็จะมาปาด พื้น นะครับ ปาดให้มันเป็นเฉียงๆลงมาหน่อย ก็เพราะว่าถ้าเราตัดตรง พื้นที่ที่จะออกรากนะมันมีน้อย ถ้าเราปาดเฉียงนี่พื้นที่จะออกรากเนี่ยมันก็จะมีเยอะ นะครับใครมี น้ำยาเร่งรากก็ใส่น้ำยาเร่งรากได้นะครับไม่มีก็ไม่ต้องใส่ เสร็จแล้วก็ จิ้มไว้อย่างนี้ครับท่านผู้ชม เนาะ ทำง่ายๆ นะครับ เกษตรพอเพียงเราต้อง ลดเรื่องเวลานะครับ ทำง่ายนะครับ นะท่านผู้ชมดูแล้วก็ทำเป็นเลย นะแค่ไปหาก้าพันธุ์มาไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็น มะเขือไม่ว่าจะเป็นพริก โหระพากะเพรา นะครับ มะเขือพวง อะไรก็ได้หมดครับท่านผู้ชมสามารถเอามาชำแบบนี้ได้ แม้แต่กัญชาที่กำลังฮิตกันเนี่ย ปลดล็อกปลดล็อกอะไรกันเนี่ย อันนี้ก็มาชำได้ นะกัญชงกัญชาจะใช้ก็ ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมครับเนาะ มันก็มีทั้งดีและทั้งโทษ นะครับ อันที่จะเป็นยาก็มีอันที่จะเป็นโทษก็มีอยู่ในตัวมันหมดนะครับ ก็ดูแลบุตรหลานก็แล้วกัน ตอนนี้ก็คงจะห้ามไม่ค่อยได้แล้วเขาเปิดเสรีก็ นู่นเลยทะลุ ไปเข้าไปสู่โรงเรียนแล้วตอนนี้ นะหลายโรงเรียนก็ทำป้ายไว้ติดไว้โรงเรียน แต่ในโรงเรียนไม่รู้จะจะคุมได้หรือเปล่านะครับ ในเรื่องของกัญชาเสรี ก็ มีลูกมีหลานก็ ต้องระวังนะครับท่านผู้ชมต้องควบคุมต้องอธิบายให้เข้าใจ นะครับ อันไหนมันเปล่าเป็นยาอันไหนมัน จะเป็นสันทนาการเนาะ ท่านผู้ชมไปกินอาหารที่ไหนก็ต้องระวังด้วยนะครับ นะเรื่องการใส่กัญชา ใครที่ไม่แพ้ก็ไม่เป็นไร ใครที่แพ้แล้วมันก็จะลำบากนะที่เราทำอย่างเงี้ยเสร็จท่านผู้ชมก็รดน้ำ นะเราตัดใบ นะใส่ดิน เตรียมดินใส่ภาชนะที่เราจะมาชำ จะเป็นถุงก็ได้เป็นขวดก็ได้ เป็นกระป๋องกาแฟก็ได้เจาะรูให้น้ำระบายซะ อ่าอันนี้มันมีรูระบายเรียบร้อยแล้วก็ รดน้ำให้ชุ่มฉ่ำ นะ รดน้ำครั้งเดียวพอนะครับท่านผู้ชม นะมัน งานนี้ไม่ต้องรดน้ำมากรดครั้งเดียวพอ รดให้ชุ่มฉ่ำ เมื่อเรารดน้ำได้ชุ่มฉ่ำอย่างนี้ก็หาถุงพลาสติกมา จะเป็นถุงก๊อบแก๊บจะเป็นถุงอะไรก็ได้ที่มันไม่รั่ว นะที่มันไม่รั่วนะครับ อันนี้ผมจะใส่สองกระถาง ในถุงนี้ใส่สองกระถาง อ่าแล้วก็ ดึงขึ้นมา มัดปากท่านผู้ชม นะครับ อ่าอย่าให้อากาศเข้า ไม่ให้อากาศเข้าแล้วไม่ให้อากาศออกแล้วก็รัดปาก ถุงแบบนี้ท่านผู้ชม เนี่ยแบบนี้เสร็จแล้วครับ ไม่ต้องรดน้ำอะไรอีกตั้งทิ้งไว้ในร่มนี่แหละ ร่มลำไรก็ได้ใต้ต้นไม้อะไรก็ได้หมด ตั้งทิ้งไว้ประมาณสัก เดือนหนึ่ง นะครับประมาณเดือนหนึ่ง นะครับ ประมาณเดือนหนึ่งแล้วมันก็จะ ออกรากแตกใบ นะครับ ออกรากแตกใบเราก็สามารถที่จะ ย้ายเอาไปปลูกได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ เอาจะใส่ให้หมดครับ ผมก็เป็นถุงใหญ่ถุงใหญ่ก็จะใส่สองถุงถุงถุงจะรั่วก็จะปลูกเอาอย่างละมันละแต่เพราะว่ารู้สึกถุงจะรั่ว แบบนี้ครับประหยัดถุงก็เอาสองถุงสองกระป๋องใส่สองกระถางคนหนึ่งถุงเนาะแล้วก็ทำแบบนี้ เวลาเราซื้อดินปลูกมา มันจะมีถุงพลาสติกรองข้างในก็ให้เก็บไว้นะครับ เวลาเราดินมาใช้เนี่ย เก็บถุงพลาสติกไว้รวบรวมไว้ท่านผู้ชมเผื่อไม่ได้ใช้อย่างนี้แหละ นะเราไม่ต้องไปหาถุงที่ไหน เราก็จะได้ประหยัด ใช้ถุงเดิมที่มัน ติดมากระดิน ติดมากระถุงดินปลูก ก็ต้องดูก่อนนะถุงมันรั่วหรือเปล่านะครับถ้ามันรั่วมันก็จะ มีอากาศเข้าออก มันก็จะไม่ควบแน่นให้เรา เนาะการควบแน่นก็คือ ไม่ให้อากาศเข้าและอากาศออกควบคุมอุณหภูมิมันอยู่อย่างเงี้ย ก็เหมือนเขาทำบอนสี บอนสีก็เป็นตู้อบอันนี้ก็เป็นตู้อบชนิดหนึ่ง ตู้อบขนาดเล็ก ตู้อบพลาสติกทำเองแบบนี้ท่านผู้ชม นะนี่ตู้อบนะครับ รดน้ำครั้งเดียวพอเดี๋ยวไปตั้งในร่ม เนี่ยหลังจากที่เรา <coughs> เพาะไปแล้วชำไปแล้ว หนึ่งเดือน มันก็จะติดอย่างนี้ท่านผู้ชม เห็นไหมครับติดดอกแล้ว พริกขี้หนูติดดอกจะออกผลอันนี้ก็เดี๋ยวจะไปปลูกเนาะอันนี้เดี๋ยวจะไปปลูกเพราะว่า มันอยู่ในกระถางนี้ได้เดือนกับ สองอาทิตย์นั่นแหละมันเลยเวลามานิดนึง เดี๋ยวผมจะไปปลูกนะครับไปปลูก ก็ชำอยู่ในนี้อยู่เดี๋ยวจะไปปลูกเตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม เนี่ยท่านผู้ชมหลังจากที่มันผ่านไปสักเดือนหนึ่งเนี่ย นะรากมันก็จะออกงามอย่างนี้ นะครับรากจะออกตรึมแบบนี้ นี่ผมก็ได้เตรียมหลุมปลูกไว้เรียบร้อยแล้วเป็นพริกขี้หนู มีนู่นต้นแล้วก็จะปลูกต่อมานี่อีก สองต้นนะครับ ที่ได้ช้ำไว้ เนาะ ช่วงนี้หน้าฝน ก็ จะทำให้มันพูนๆนิดนึง นะฮะหลุมปลูกก็จะไปทำเป็นแอ่ง นะครับเดี๋ยวฝนตกมามันน้ำมันจะขัง เราก็จะทำเป็น พูนมานิดหนึ่ง นะครับพูนมานิดหนึ่ง แบบนี้ นะครับ เน้นย้ำนะท่านผู้ชมครับ ไม่เกี่ยวกับมือ นะมือมือเย็นมือร้อน มันเกี่ยวอยู่ที่ ในเรื่องของการเตรียมดิน เนาะเตรียมดินปลูก เตรียมดินปลูกเรื่องของการดูแล การเตรียมปุ๋ย ก็จะทำพูนๆอย่างนี้ อ่าก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ก็ยังไม่ต้องรดน้ำเพราะว่า ฝนมันตกอยู่ เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม เอาต้น ยอดพริกที่ชำไว้ ได้เดือนกว่านิดๆก็ เอามาปลูกนะครับมันเหลืออยู่สองก้าก็มาปลูกไว้ตรงนี้คลิปนี้นะครับ ท่านผู้ชมสนใจอยากจะขยายพันธุ์พืชโดยวิธีการ อ่าเขาเรียกว่าปักชำเนาะ ปักชำยอดแบบควบแน่น นะครับก็ลองไปไปลองทำกันดูนะครับ ถ้าสนใจอยากจะทำวิธีการนี้การขยายพันธุ์แบบควบแน่นหรือการปักชำพริกมะเขือมะเขือพวง อะไรพวกเนี้ย โหระผงระพาอะไรได้หมด ก็ไปลองทำกันดูครับ ได้ผลเป็นประการใดก็เขียนมาเล่าให้กันฟังนะครับท่านผู้ชมครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ